มาโอเคสวัสดีครับพบกับช่องของลุงสองกันอีกครั้งนะ มาดูกันในกลุ่มเลยเมื่อกี้ยูฟ่าฟาดไปแล้วนะขอแว็บเข้ามาดูแม็กมั่งนะเมื่อตะกี้ลุงเห็นแล้วนะของแม็กแจ้งโดยบังนูรูนะนี่นักวิชาการขี้หลีเข้ามาใน Lucky Time รอบเย็นนะสี่โมงถึงห้าโมงเย็นนะตอนนี้เวลาสี่โมงยี่สิบแปดนาทีนะเดี๋ยวลุงจะขอจัด Lucky Time รอบนี้อีกสักเกมนะดูว่าจะจ่ายเหมือน Lucky Time ของยูฟ่าไปนะวันอาทิตย์แบบนี้แม่งต้องอาศัยตัวช่วย Lucky Time อย่างเดียวจริงๆนะเอาเป็นว่าใครสนใจจะมีกลุ่มแบบนี้นะลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกนะก่อนรับชมคลิปเหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์นะขอใช้ทุน สองพัน บาทนะไม่อยากขยับเยอะเมื่อตะกี้มีกำไรมาขอเก็บกำไรไว้มั่งนะเอากำไรบางส่วนมาเล่นต่อแล้วกัน โอเค bet สิบก่อนนะ สามสิบหมุนลูกเออเกมนี้ไปลุ้นข้างในกัน ข้างนอกมีโอกาสแตกไหมก็มีนะแต่ค่อนข้างจะยากไปหน่อย เป็นอีกหนึ่งเกมนะที่อาจจะถูกหลงถูกลืมไปแล้วนะแต่ลุงยังเล่นอยู่เพราะว่ามันชอบนะ ชอบแบบเกมที่มันมีภาพตัวละครอะไรชัดเจนแบบนี้ลุ้น scatter กัน เวลาเราเงียบมันจะเข้า แหมไม่เข้าอุตส่าห์เงียบนะ เวลาลุ้นทีไรนะไม่ค่อยได้นะ อีกอย่างหนึ่ง bet สิบนี่คือ bet การตลาดอยู่อย่าไปตื่นเต้นกับมันลูก มากระเทยมา วายมาอุ้ยวายอย่างสวยแถวสองไม่ติดนะ คำนวณแบบเป็นเส้นการจ่ายนะไม่ใช่จากซ้ายไปขวานะ ไม่ต้องมานั่งจำว่ามาจ่ายแบบไหนจ่ายวิธีไหนดูมันคำนวณได้ก็คือได้ไม่ได้ก็ไปลุ้นกันต่อ ง่ายสุดแล้วเกมแบบนี้ ยากสุดคือมันไม่จ่ายนี่แหละไอ้ข้อยากของมันนะ ช่วงเช้าสองเกมนะเล่นไม่จ่ายเลยนะช่วงบ่ายมาประเดิมเมื่อตะกี้จ่ายมาแล้วนะเออมาดูว่าเกมนี้รอบบ่ายจะจ่ายอีกไปนะแต่ใช้ทุนน้อยแล้วนะ หวังกะว่าถ้าเกิดมันผิดพลาดยังไงก็ยังพอมีกำลงกำไรติดกลับไปมั่งนะ ครบแล้วนะขอเล่น bet ยี่สิบอีกสักหน่อยขอขยับไล่เป็น bet ต่ำๆนะสิบยี่สิบสามสิบ เอาให้ได้เล่นก่อน แล้วเดี๋ยวมาดูแนวทางดูทิศทางนะเพราะในกลุ่มตอนนี้ที่ลุงเข้าไปดูเมื่อตะกี้นะยังไม่มีใครเล่นเลยนะข้อมูลก็เลยไม่ชัดเจนนะว่ามีการจ่ายดีอยู่ไหมนะแต่มากับ Lucky Time แบบโอ้โหตกไปต่อหน้าต่อตา ต่อหน้าต่อตาอีกแล้วมาอีกสักตัวไม่ไม่มานะผู้การมาแทน ถ้าไม่มีข้อมูลแบบนี้สุ่มเล่นเองเลยนะจะมีข้อดีก็ต่อเมื่อถ้าเกิดมันจ่ายคือกูคนเดียวเลยได้ไป แต่ถ้ามันไม่จ่ายก็ ก็ก็รับสภาพไปลูกปกติอยู่แล้วเล่นสล็อตไม่แพ้คือเรื่องผิดปกติ เหมือนกับกินเหล้าถ้าไม่เมาก็ไปหาหมอนะเล่นสล็อต ไม่เคยแพ้นี่ต้องไปหาหมอนะมันต้องมีแพ้มีชนะกันมั่ง สิบหกหมุนลูกอุ้ยวายอย่างสวยดอกนี้ เอ๊แทนที่จะเป็นตัวละครข้างหลังนะเมื่อกี้เป็นตัวถูกๆซะงั้นนะ ทุน สองพัน ยังอยู่ในทุนนะตอนนี้ยังไม่หายไปไหนเลย ลงมาขยับมาลูก แน่กระทงกระเทยไม่ติด เกมนี้ถ้าใครใส่หูฟังก็เปิดเสียงเพลงดังๆได้เปิดเลยนะ ค่อนข้างจะเพลินดี เสียงหัวเราะได้ใจมากตอนนี้ลุ้น scatter ก่อนต่อหน้าต่อตาอีกแล้ว เอ้ยโอ้โหสามรอบแล้วมั้งต่อหน้าต่อตาแบบนี้นะ ต่อให้เข้าได้ก็ต้องมาลุ้นกันอีกว่าเราจะได้ตัวจ่ายยังไงนะ แต่บอกไว้เลยถ้าเกมนี้เข้าสี่ scatter นะยังไงก็เป็นรางวัลก้อนโตแน่นอนนะเพราะการสุ่มเลือกแต่ละอย่างเนี่ยมันจะเอื้อกันหมดเลยนะถ้าสี่ตัวนะแต่ถ้ามาสาม scatter ก็ เหมือนเหมือนทั่วไปนะต้องลุ้นจ่ายไม่จ่ายกันอีก มันจะมี อ่าเปลี่ยนตัวถูกสุ่มวายแล้วก็ขยับไหมว่าลุงไม่ค่อยแน่ใจนะเดี๋ยวไปไปดูกันตอนเข้าข้างในได้นะแต่ปัญหาคือ เราต้องเข้าให้ได้ก่อนตอนนี้อ่ะเออข้างในอ่ะเข้าไปให้ได้ก่อน กระทงกระเทยลงบ่อยนะพวกตัวละครเป็นคนอ่ะยังไงจ่ายแพงอยู่แล้วลูก ให้มันจ่ายเนี่ยเอ้ยมาหลายตัว ทำไมเล่นแล้วคิดถึงเกมเส้าหลินซ็อกเกอร์วะ พอมันมีตัว ตัวละครเป็นคนแบบนี้หมดนึกถึงพวกหลวงพี่ในเส้าหลินซ็อกเกอร์นะ มาสวยไหมโอ้โหไม่ติดแม่งคิดว่าติดมาสักแถวหนึ่งว่ะตัวละครเป็นคนเมื่อกี้ อีกเก้าหมุน bet สามสิบเรายังเงียบอยู่นะร้อยสิบสองตอนนี้ตามทุนอยู่ประมาณสี่ร้อย ยังได้อยู่ไม่ถือกับหายจนน่าเกลียด ที่น่าเกลียดคือ scatter แม่งจะไม่เข้าให้สักรอบเหรอวะ เอาต่อไปเราจะไล่ bet ลงนะขออยู่ bet เดิมก่อนเดี๋ยวถ้าไม่ใจอีกก็ค่อยลงไปยี่สิบแล้วก็สิบนะขอเป็น bet สามสิบอีกสามสิบหมุนนะเพราะยังพอมีทุนอยู่ ไม่ได้ทีนะตอนนี้นะ ถ้าเกิดยังพอสูสีอาจจะปรับ bet ขึ้นข้างบนได้นะแต่ตอนนี้ตามอยู่ประมาณเจ็ดร้อยนะ อ้าวโหลุ้นแถวเดียวไม่ค่อยอยากลุ้นเลยว่ะไม่ค่อยติดแถวเดียว แม่งตอนกูลุ้นสองแถวยังไม่ติดเลยมาให้กูลุ้นแถวเดียวนี่ยากหน่อยนะอุ้ยดอกนี้สวยไหมห้าสิบเจ็ด สงบนิ่งเลย scatter มาอย่างละตัวอย่างละตัวเองเหรอวะ ขยับต่ออย่างละตัวจริงๆเว้ย scatter หนึ่งหนึ่งหนึ่งโหตอนนี้เหลืออยู่ ตามทุนประมาณ หนึ่งพัน บาทนี่ไงที่บอกว่าเราต้องซ้ำอยู่ที่ bet เดิมก่อนแล้วค่อยไล่ลงนะ ไล่ขึ้นข้างบนอ่ะไม่ได้อยู่แล้วต้องไล่ลงข้างล่างนะ bet แบบนี้อ่ะทุนแบบนี้อ่ะ หมายนี้มาโอ้สามร้อยสิบห้าบาทเยอะอยู่ ทำไมไม่เป็นรางวัลก้อนโตวะหรือว่ามีก้อนโตกว่านี้อีก bet สามสิบพันเอ้ยเมื่อกี้สามร้อยกว่าเออไม่ได้เว้ย ตีหมุน ขอไล่ bet ลงแล้วนะเป็นยี่สิบนะเดี๋ยวนะ มันนิ่งซะเหลือเกินลูก โอ้โห อยากจะซ้ำจนกว่ามันจะเข้าฟรีได้นะแต่ก็ต้องเล่นตามแนวของมันเว้ยถ้าเกิดเราซ้ำตรงที่เดิมอ่ะลุงกลัวว่าทุนเราจะลดไปมากกว่านี้ไง ขอเป็นห้าสิบหมุนเปิดเทอร์โบนะเป็นยี่สิบ เปลี่ยนแนวเป็นจังหวะมั่งคราวนี้ ไล่ bet ลงมาแล้วนะจากสามสิบลงมาเป็นยี่สิบนะให้มันประคองประคองกับทุนไปก่อน หืมแม่งหัวเราะเหมือนเยาะเย้ยเราเลยนะ อืมมาคำนวณก้อนโตยังไม่ค่อยเห็นนะ มาวายแบบนี้ขยับอยู่ scatter สองตัวนะอุ้ย scatter แม่งใจคออุ้ยดอกนี้เหมือนจะสวยไหม ร้อยสิบบาท นิ่งเลยตอนนี้ อันนี้เล่นอยู่ในช่วง lucky time นะยังแอบมีหวังว่ามันจะแบบดอกเดียวพลิกมาตื่นเต้นได้นะ ขอแบบดอกเดียวแบบพลิกกลับมาได้ทันทีเลยดูว่าเราจะทำติดไม่ติดนะ นี่แม่งต้องอดทนขนาดไหนวะเนี่ย มาต่อขอซ้ำที่ bet เดิมนะยี่สิบอีกห้าสิบหมุนยังเป็นเทอร์โบเหมือนเดิมลูก เดี๋ยวถ้ารอบนี้ครบห้าสิบหมุนแล้วทุนยังกลับมาเป็น หนึ่งพัน ลุงขอเล่นเบ็ดสามสิบนะ ต้องให้ถึง หนึ่งพัน นะปัญหาคือเราจะไปได้ไหม หนึ่งพัน เห็นแต่มีสูบลงข้างล่างนะตอนนี้นะ อยากเล่นเบ็ดสามสิบว่ะ กะว่าจับพัดจับภูเข้าสักหนึ่งไม้ได้นะ โอ้โหขอ หนึ่งพัน แม่งมันลงไปเรื่อยๆว่ะแต่ว่า อ่าเข้าได้แล้วเว้ย โอ้โหไปกองกันอยู่ข้างบนนะมาดูกันว่าลุงจะสุ่มเลือกอะไรได้บ้างนะขอคูณสามกับ แถว Y อ่ะแถว Y อ่ะขอคูณสามคูณสามได้ไหมคูณสามได้ขอ Y สองตัวขอ Y สองตัว Y Y จริงด้วยเอ้ยขอได้หมดเว้ย เออแอบลุ้นได้ถ้าแบบนี้แอบลุ้นได้แอบลุ้นได้ Y สามตัวในกระดานสุ่มสวยๆลูกไม่ติดครั้งหนึ่ง สุ่มมาลูกสุ่มโอ้โหไปกองอยู่ข้างหลังทำไมวะ อืมมันไปกองอยู่ข้างหลัง ขอสองสามสี่ดิสองสามสี่ลูกหนึ่งติดไหมโอ้โหเบาๆว่ะ คูณสามมาด้วยใช้ไปแล้วสองร้อยสี่ ตำแหน่งสวยๆหน่อยดิ อือหืออุ้ยได้อยู่ดอกนี้คูณสามอีก สองร้อยสี่บาทสุดท้ายเรียงสวยๆแม่งเหมือนที่ขอเลย สวยดอกนี้ติดมาอีกเออเอาอีกนิดนึงโผล่เข้ามาหนึ่งร้อยยี่สิบสามบาทห้าร้อยสามสิบเอ็ดบาท อยากได้สักหนึ่งพันนะแม่งไม่ติดมาวะ ไอตัวที่ขอขอได้หมดเลยนะลุงถึงได้อยากบอกว่าต้องให้ได้สี่ scatter นะสักสี่ตัวมาล็อกให้ สวยๆนะ อ่ะยังมีอีกสิบสองหมุนเดี๋ยวถ้าเกิดเกิน หนึ่งพัน เราเล่นกัน bet สามสิบไล่กันอีกรอบหนึ่งเอา ดูสิดูสิจะได้ หนึ่งพันไหมห้าหมุนสุดท้าย คำนวณมาหน่อยหกสิบ หนึ่งพันอยู่สองหมุน หนึ่งหมุนเออติดมาอีกนิดหนึ่งสิบห้าอุ้ยมาอีกสิบแปด เก้าร้อยหกสิบบาทเล่น bet สามสิบไม่สนหน้าพระหน้าอิฐที่ไหนนะ ไม่สนว่าเป็นใครนะห้าสิบหมุนไปเลยลูก รู้เรื่องนะถ้าเกิดได้ก็คือเข้ากันไม้นี้ถ้าไม่เข้าก็คือจบเฮกัน มาดอกนี้หกสิบสามขยับอีกร้อยห้าบาท เอาดิเมาดิ ไอ้มันเข้าได้อีกสักรอบนะจะได้ไปเล่นกันต่อนะอุ้ยไม้นี้สี่ร้อยแปดสิบสาม ฟื้นกลับมาหน่อยนึงเลยแหละ สองพัน สองพัน ของเราอยู่ที่ว่าไม้นี้จะทำกำโอ้โหผู้หญิงอย่างเยอะ อือหือผู้การเอ้ยเกือบจะเข้าวินนะเมื่อกี้ มาไม้นี้โอ้โหมาเยอะอยู่ร้อยเท่าไหร่ร้อยห้าสิบเก้า ยังตามทุนอยู่หนึ่งพันประมาณนั้นหนึ่งพันประมาณนั้นอยู่ คำนวณมั่งเว้ยเงียบอีกแล้วไปไหนกันหมดโอ้อุตส่าห์เลือกที่จะมาเล่นเกมนี้นะคนอื่นไม่เล่นลุงเลือกที่จะเล่นนะ สิบสองหมุนอีกสักรอบได้ไหมข้างในเฮ้ยไม่ติด โอ้โห bet สามสิบทำเจ็บอีกแล้ว หลังจากที่ bet ยี่สิบยังพากลับมาดงได้กำลงกำไรกลับมาสักนิดหนึ่งนะ bet สามสิบแม่งพาลงอีกแล้วไปกัน bet สามสิบซ้ำอีกทีนะสามสิบหมุน สว่างหน่อย scatter ไม่เห็นเลยนะอือหือพูดมามาตัวเดียว อือหือสอง scatter เกือบไป สามร้อยยี่สิบประมาณสิบครั้งถ้าไม่มีคำนวณ โอ้โหนิ่งนิ่งนิ่ง โอ้โหสอง scatter ช่องนี้แม่งจับสองเกมพังหมดเลยวันนี้โอเคพอวันนี้ยอม กดไลค์กดแชร์ให้ลุงหน่อยแล้วกันไปละบ๊ายบาย